สบายดีพ่น้องป้องป่ายเมนีมาพอกับสาวผู้ไทยอีแล้วงามคมเฮ็ดนาเนอรจะกินมะขามงามแรงทรงใสและสาวผู้ไทยนี่ทรงใสและทรงใสที่เจ็บท้องและมากับลานไส้มื่อนี้ลานไส้บอกโอ้ตระกบผ่านไอโอกินมะขามดูวยวะจันสบายดีท่านผู้ชมไหมลูกสบายดี

แดดไปนี่และมะขันยำแดงคุณชมบ่เลียวอืมไม่ดีนะ อ,อืมนุน่มกับกิดอืมน่บกินเงินเจอจ้ะเงินเจอใหม่ No le จะไปเล่นนี่นุบนุบหืมใจกินให้สมเยอะเลยเยอะตะมมเว่นนี่เอาซาลาลูกเอามันไม่อร่อยเหรอคะเอาอิ่มแล้วเหรอคะอ๋อขอบคุณค่ะ ไปนอนค่ะลูกไปนอนสาวผู้ชายบอหลานไปนอนแรงและชมหลายเหี้ยวรัวพักโบ่บอหลานนสาวผู้ชายมากอู้หตัก อืมแบบผักลยรื้มเล็้าไปได้ใส่หัวบักบัวบักเทศหลายๆเผ็ดๆหน่อยนึงข้าบโพหลายแหลนตั้งเหนียวสิ ป๋หวานนีุ่้ยอดทำใเจี๊ยบช้อนง่ายากคือกระีเข้าอีกแบบแก้เผ็ดอัน้คือนูจะโคตรองแห้งคือเก้าวเย่นๆอีก ข,ขาฝากกดขาใจกดทีต่างกดกรับสาผู้ชายเนยเรื่องไปแล้วเฮ็ด